เรื่องของอดีตลูกเขยที่โอ้โหแสบมากคนนี้
อืม
เออ
ก่อเหตุเนี่ยคลุ้มคลั่งอาละวาดทำร้ายอดีตภรรยาเนี่ยหลายครั้งเธอก็ให้อภัยมาโดยตลอดนะฮะ
ค่ะ
อืม
บอกพ่อบอกว่าอย่าไปเอาเรื่องนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ไม่ไหวจริงๆ ถึงขั้นที่ว่ามาบุกถึงบ้านขู่เผาบ้าน แล้วก็มีการเอาขวดเนี่ยตีหัวอดีตพ่อตาจนหัวแตก
โอ้
วันก่อนเราก็นำเสนอข่าวไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่าสุดนี้เขาไปจับตัวมาได้นะครับนี่นะแต่ว่าเดี๋ยวไปดูคลิปตอนที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยที่ชื่อว่านายอาทิตย์หรือว่านายหมัดเนี่ยตอนที่ก่อเรื่องวันนั้นเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวดูนะ
เปิดไม่เปิด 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 เปิดบอกให้เปิด เปิดไหม ไม่เปิดได้ นี่กูพ่อมึงนะ เดี๋ยวกูพ่อมึงไอ้นาย เปิดประตู เปิด มึงจะไม่อยู่บ้านนี้เลยไหมอ่ะ นายไหนพูดมาเผา
นี่นะครับอันนี้ภาพที่เห็นนี่คือนายหมัดเนี่ยพยายามจะบุกเข้ามาในบ้านนะ
อืม
ค่ะ
ครับโดยมีอดีตภรรยาเนี่ยพยายามจะดึงรั้งประตูไว้แต่ว่าสุดท้ายนี่ก็โดนบุกเข้ามาได้ ส่วนที่เห็นในคลิปนี้เนี่ยที่มีผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงโซฟาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนนั้นเนี่ยเป็นหลานนะฮะเป็นหลานของผู้หญิงคนนี้
อ๋อ
เขาป่วยเป็นพิการอยู่ก็คือเป็นหนุ่มพิการไม่สามารถจะไปช่วยได้
ติดเตียงเหรอคะ
ค่ะนี่เห็น
เออ
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีผู้ชายนั่งอยู่เนี่ยไม่ช่วยผู้หญิง
มือ เออ
เขาพิการนะฮะ
อืม
เขาเดินไม่ได้
เดินไม่ได้นะครับ
เออไม่โดนลูกหลงไปด้วยก็ดีเท่าไหร่แล้วนะ
โอ้โห แล้วในที่สุดก็เข้ามาได้นะ
เข้ามาได้ นายหมัดหรือว่านายอาทิตย์คำนึงกิจนะอายุ 28 ปีนี่ก่อเหตุเมื่อวันที่
โอ้โห
24 กันยายนแล้วเดี๋ยวมีภาพอีกมุมหนึ่งตอนที่ออกไปอยู่หน้าบ้านนี่นะครับ นายหมัดเนี่ย ได้เอาขวดเนี่ยไปตีหัวอดีตพ่อตาอยู่หน้าบ้านด้วยนะ
อื้อหือ
ค่ะ
มีอดีตพ่อตาอยู่หน้าบ้านชื่อว่านายสุธานาคจรุนสิทธิ์อายุ 49 นี่
เนอะ
อันนี้ภาพอีกมุมหนึ่ง
อืม
เอาขวดเนี่ยตีหัวพ่อตานะครับก่อนที่จะเดินหนีออกมา
อืม
หลังจากนั้น ก็หายไปเลยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเผารถกระบะของอดีตภรรยาแล้วก็มีการข่มขู่จะเผาบ้านไม่ให้เหลือนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยนายสุธาพ่อตา ของเขาเนี่ยต้องหนีไปพักอยู่บ้านญาติที่จังหวัดเชียงใหม่อันนี้ตอนเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะฮะ
ก่อนที่จะมาบุกบ้านซะอีก
ใช่
คือคู่นี้เนี่ยเลิกกันแล้วอะแต่ว่าฝ่ายชายไม่ยอมแล้วก็มีอาการคลุ้มคลั่งเพราะว่าติดยาเสพติด
ครับ ครับ
ก็ยังมาระรานอยู่ไม่เลิกรา
นี่
อืม
อา
เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเป็นข่าวนะที่เผารถกระบะของอดีตเมีย
ค่ะ
ตอนนั้นเธอไม่เอาเรื่องด้วยนะ
อืม
ตอนที่เผารถกระบะนี่นะ นี่ล่าสุดนี้ไม่ไหวแล้วสุดท้ายเมื่อวานนี้มีความคืบหน้าแบบนี้คุณผู้ชมฮะ ตำรวจสภ.ดอนหัวล่อจังหวัดชลบุรีกับตำรวจสภ.พานทองนะครับได้นำกำลังกว่า10นายเนี่ยบุกไปจับกุมนายอาทิตย์ที่บริเวณบ่อน้ำซึ่งมีผักตบชวาเนี่ยโอ้โหหนาแน่นเลยอยู่ใกล้ๆกับเพิงพักบ่อเลี้ยงปลาที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี พออาทิตย์หรือว่าในหมัดเห็นตำรวจปุ๊บโน่นเลยฮะกระโดดลงน้ำหนีไปอยู่คือไปซ่อนตัวอยู่ใต้กอผักตบชวา
อ้อ
นี่นึกว่าเขาจะไม่เห็น
ค่ะ
ที่ไหนได้นี่ตำรวจเนี่ยเห็นครับ
มันคนละเรื่องกับไอตอนที่คลั่งเมื่อกี้เลยนะคะทำไมอันนี้หลบอ่ะ
ครับ หนีครับ
โอ้โห
อ้าวให้ตำรวจดึงขึ้นมาเลย
สุดท้ายตำรวจต้องโยนเชือกแล้วก็ให้เขาเนี่ย จับเชือกแล้วก็ลากตัวขึ้นมา
ค่ะ
นี่นะครับ ทีแรกเนี่ยก่อนหน้านี้อาทิตย์เคยประกาศบอกว่าจะไม่ยอมให้จับนะจะขอสู้ตาย สุดท้ายนี่ฮะ โดดลงไป อยู่กับกอผักตบนะครับ นี่โดนจับได้นะครับนักข่าวถามว่าเนี่ยมีอะไรจะฝากบอกไปถึงอดีตภรรยาหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ฝากบอกอะไรไม่ได้รักไม่โกรธไม่ขอโทษไม่แก้แค้นอะไรทั้งนั้น
ค่ะ
สุดท้ายก็ถูกตำรวจจับในสภาพอย่างที่เห็นนี้
อืม อืมนี่สิ้นฤทธิ์
เรียกว่าหมดสภาพ
หมดเรี่ยวหมดแรง
หมดสภาพคากอผักตบโอ้โห
ครับ
ไม่รักไม่โกรธไม่ขอโทษไม่แก้แค้น
นี่แหละ โอ้โห
<laughs> ตัวเองไปเผารถเขาทั้งคันไปบุกบ้านเขาขนาดนั้นแล้ว
ทั้ง อืม ค่ะ
ครับ
เฮ้ยทั้งที่เลิกลากันไปแล้วนะ
ใช่
ค่ะ